เด่นได้ข่าวมีคนเขาบอกว่านายกอุ๊งอิ๊งก็บ่นเหมือนกัน คราวนี้จะรอดหรือไม่รอดก็ เบื่อการเมืองและได้ข่าวไหมพี่เทพ
คือผมก็ได้ข่าวมีคนมาวิเคราะห์ให้ฟัง
ว่า
ว่าที่คุณอุ๊งอิ๊งจะรอดรอบนี้เนี่ยมีการดิวการแลกกัน ว่าว่าถ้าลาออก โทษถ้าหากว่ารอดเนี่ยนะต้องลาออกทันทีอ่าแล้วต้องลาออกก่อนวันที่เก้ากันยายนด้วย อ่าคนก็วิเคราะห์ว่าอย่างนั้นเออก็แสดงว่าสมมุติว่าเอาอย่างนี้กว่าตอนนี้ถ้าหากว่ารอดนะอาจารย์ผมว่าต้องเจอสามกับดักนะอุ๊งอิ๊งเนี่ยหนึ่งเอาละถูกกดดันแน่ ถ้ารอดนะถ้าแลกดิวกันนะว่ารอดแล้วเนี่ยต้องลาออกก่อนวันที่เก้ากันยาเพราะ
ทำไมต้องรอวันที่เก้าอ่ะ
คดีชั้นสิบสี่ไงก็เป็นตัวประกันอยู่แล้วอ่ะถ้าเบี้ยวขึ้นมามันก็เออเป็นเรื่องอื่นนะ
ก็แสดงว่าชั้นสิบสี่ก็ต้องรอดด้วยสิถ้าลาออก
ก็ถ้าลาออกก็อีกเรื่องหนึ่งไงแต่ว่าเขาบอกว่าต้องลาออกก่อนชั้นสิบสี่
เหรอ
สองเนี่ยสองเนี่ยถ้าหากว่ารอด พรรคร่วมรัฐบาล เออกันนี้วัดใจพรรคร่วมรัฐบาลจะถอนตัวไหมขณะที่คะแนนความนิยมตกต่ำกันนะคุณยังอุ้มเหรอเออยังอุ้มซากศพรัฐบาลแบบนี้อยู่อีกเหรอ
โอ้ยใช้คำว่าซากศพ
อ้าวก็คะแนนนิยม แค่ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่แบบนิดาโพลบอกว่าเออต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ต่ำกว่าคุณยิ่งลักษณ์อีกนะ
เหรอ
เออว่ายิ่งลักษณ์นี่ต่ำต่ำกว่าคุณยิ่งลักษณ์อีกแล้วอย่างนี้เนี่ยไอ้พรรคร่วมรัฐบาล จะอุ้มอยู่อ่ะอย่ายกมือให้อีกจะกอดคอกันตายเหรอจะกอดคอกันจมน้ำเหรอ
ค่ะ เหรอ
เออผมว่ามันก็ต้องกดดันไม่เปลี่ยนตัวก็ต้องถอนตัวออกสาม ถ้าหากว่าพรรคร่วมรัฐบาลโอเคด้วยเออสมประโยชน์กันยังถอนทุนคืนกันไม่หมดจูบปากกันไปหรืองบประมาณเพิ่งประกาศใช้กันถอนทุนกันก่อนโปรเจกต์ต่างๆก็เอากันก่อนเนี่ยผมเชื่อเลยรับรองได้มวลชนไม่ยอม
ค่ะ ค่ะ
เพราะนี่ผมเห็นคปท.กับรวมพลังแผ่นดินเขานัดประชุมหลังวันที่ยี่สิบเก้า หลังวันที่ยี่สิบเก้าผลออกมาไงเขาจะประชุมแล้วจะเคลื่อนไหวเอาแล้วถ้าหากว่าความไม่ชอบธรรมเกิดขึ้นแบบนี้นะอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกต่อนะ
ดุย ขึ้น
โดยพรรคร่วมรัฐบาลยังสมคบกันนะสนับสนุน ประชาชนรับรองเลยเต็มถนนอีก
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ